ลดความเสี่ยงเลี่ยงดอยทยอยลงทุนด้วยการลงทุนแบบประจำหรือที่เรียกว่า DCA Dollar Cost Average นะคะเป็นการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนในการลงทุนนะคะเราสะดวกที่จะทำรายการแบบไหนนะคะเช่นจะรายสัปดาห์ราย3เดือน6เดือนหรือรายปีก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นลักษณะของการลงทุนแบบสม่ำเสมอค่ะอาจจะใช้เม็ดเงินที่เท่าเดิมหรืออาจจะเม็ดเงินคนละ ราคาคนละรายการก็ได้แต่เป็นลักษณะของการทยอยถัวเฉลี่ยเงินต้นทุนนะคะในการเอามาลงทุนในกองทุนรวมนะคะโดยปกติแล้วนะคะเราก็จะมีการจัดสรรเงินลงทุนเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายนะคะที่เราคาดการไว้อยู่แล้วเนาะทีนี้ในส่วนของการทยอยลงทุนนะคะก็จะเป็นลักษณะเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับการที่เราฝากประจำนั่นแหละค่ะแต่แค่ผลตอบแทนนะคะก็จะเป็นไปตามหรือมีความเป็นไปได้นะคะที่จะได้ผลตอบแทนที่มากกว่าการฝากในบัญชีธนาคารทั่วๆไปนะคะแล้วข้อดีของการทำ DCA หรือการฝากแบบประจำนะคะมีอะไรบ้างโดยปกติแล้วก็จะประมวลผลออกมาได้สักประมาณ4ข้อใหญ่ๆนะคะข้อที่1ค่ะก็คือสร้างความมีวินัยนะคะในการลงทุนอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะอันที่2นะคะก็จะลดผลกระทบนะคะหรือลดโอกาสพลาดนะคะในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคานะคะเรื่องจังหวะการเข้าซื้อนะคะเพราะว่าถ้าเราซื้อหุ้นเราก็ต้องดูกราฟหรือแม้แต่เราจะต้องดูจังหวะเข้าซื้อใช่ไหมคะว่าซื้อตอนถูกแล้วไปขายตอนแพงน่ะมันคือช่วงไหนแต่ถ้าเป็นกองทุนรวมนะคะเรามีการ DCA หรือมีการทยอยลงทุนได้ทีนี้การทยอยลงทุนแบบนี้นะคะก็คือขึ้นอยู่กับวินัยของเรากลับไปดูข้อ1นั่นเองค่ะก็คือสร้างความมีวินัยในการลงทุนเพราะฉะนั้น ข้อดีนะคะข้อที่2ก็คือจะเป็นการลดภาระลดโอกาสเสี่ยงเรื่องราคานั่นเองค่ะเพราะว่าเป็นลักษณะถัวเฉลี่ยกันนะคะซื้อราคาถูกราคาแพงถัวเฉลี่ยกันไปนะคะข้อที่3นะคะก็คือเพิ่มโอกาสในการได้รับผลตอบแทนนะคะที่ดีในระยะยาวอย่างที่บอกนะคะในการลงทุนด้วยกองทุนรวมนะคะส่วนใหญ่นะคะนักลงทุนเองก็จะมองไปที่เป้าหมายทางด้านการเงินเป้าหมายในการใช้เงินในอนาคตจริงไหมคะ จะซื้อแบบซื้อเพื่อเก็งกำไรอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีใครทำแต่ก็มีนะคะมีคนทำอยู่แต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องดูกันระยะยาวนิดนึงระยะยาวในที่นี้อาจจะเป็น3เดือน6เดือนปีนึงก็แล้วแต่ความยาวสั้นของแต่ละท่านนะคะนักลงทุนส่วนใหญ่นะคะที่เข้ามาลงทุนในกองทุนรวมก็จะมองถึงเป้าหมายทางด้านการเงินเป็นส่วนใหญ่นะคะทีนี้พอเรามีการทำ DCA หรือมีการทยอยลงทุนในระบบการลงทุนของเราแล้วเนี่ยนะคะนอกจากจะสร้างวินัยนอกจากจะลดโอกาสเสี่ยงด้านราคาแล้วนะคะก็ยังถือได้ว่าเป็นการลงทุนเป็นการเก็บออมที่มีโอกาสที่จะเพิ่มโอกาสด้านผลตอบแทนนะคะเพราะว่ากองทุนรวมต่อให้ไม่หวือหวานะคะเท่ากับการที่เราเทรดหุ้นเล่นหุ้นหรือเทรดสกุลเงินอื่นๆนะคะแต่กองทุนรวมเองก็จะสามารถทำให้เราได้ผลกำไรหรือผลตอบแทนที่มีโอกาสมากกว่าการฝากธนาคารนั่นเองค่ะข้อที่4นะคะข้อดีข้อสุดท้ายนะคะก็คือ ผู้ลงทุนเองนะคะสามารถที่จะใช้เงินลงทุนในปริมาณที่น้อยๆได้นะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกองทุนรวมที่เราเลือกนะคะ ว่าเราไปเลือกกองทุนรวมที่ใช้เม็ดเงินเริ่มต้นหรือขั้นต่ำในการลงทุนแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ ตั้งแต่กี่บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะได้ผลตอบแทนนะคะ ก็เป็นไปตามกองทุนรวมที่เราคัดสรรเลือกสรรนั่นเองค่ะ การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ แต่สิ่งที่เสี่ยงที่สุดในการลงทุนนั่นก็คือการที่เรานะคะไม่ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เห็นดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากธนาคารกรุงศรี